เหมือนเราลูบครีมเข้ามา
สวัสดีค่ะทุกคน
ให้โดนที่ปากด้วย
คลาสเรียนนวดหน้า
พอเมื่อกี้
นะคะ ตอนนี้
เราวนแค่นี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
เรากำลังสอนนวดหน้ากันนะคะ
แต่ว่าเราไม่ได้วนครีมช่วงจมูกนะอันนี้คือถ้าเราจะต้องวนไปที่จมูกมันจะมีความรู้สึกว่าเออได้ทาครีมทั่ว
เป็นนวดหน้า kobido ค่ะ ส่วนนวดหน้าแบบ private จับมือทำนะคะ
นะคะแล้วเราก็เริ่มทาลองดู
เป็นง่ายเป็นเร็ว หน้าก็ผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะ
ใช่
อยากจะเรียนนวดหน้าหรือ
ต่อกันเลย ซ้ายขวาพร้อมกันเลย
อยากจะเข้าคอร์สประทินผิวปลอบประโลม นวดผลัดครีม ก็มาที่นี่ได้ค่ะ บรรยากาศส่วนตัว private สงบเงียบค่ะ
เริ่มจากขาเลย ฉะนั้นนะคะเราก็จะมี lift lift ภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่ายกกระชับ หรือว่าทุกคน lift ขึ้น lift นะยกขึ้นนะคะ lift lift นะคะนั่นก็คือการยกกระชับใบหน้านั่นเองนะคะในภาษาอังกฤษ lift course คือคอร์สที่ยกกระชับใบหน้านะคะ wrinkle คือริ้วรอยในส่วนต่างๆนะคะ ริ้วรอยที่เกิดจากการหย่อนคล้อยนะคะจะมีการบำบัด treatment treatment ภาษาอังกฤษแปลว่าบำรุงนะคะหรือว่ารักษานะคะ treatment สิว treatment รอบดวงตาริ้วรอยรอบดวงตา wrinkle wrinkle ก็คือริ้วรอยในภาษาอังกฤษ ก็จะมีริ้วรอยรอบดวงตาหางตา หรือว่าคนที่มีแก้มเยอะๆก็จะมี wrinkle ตรงไหนคะร่องแก้ม ร่องแก้มมุมปาก คอนะคะหรือว่ามีเหนียงนะคะ ทุกคนมีได้นะคะ แล้วก็สามารถ